สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมาตอบคำถามนะครับ ของ ผู้ที่มาถามนะครับ ผมก็จะตอบให้นะครับ10 นาทีกับคำถามและคำตอบนะครับ คำถามที่1นะครับ เราหว่านข้าวไร่ละกี่ถังนะครับ ผมก็ตอบให้เลยนะครับ ไร่ละ 2.7 นะครับ วิธีการคำนวณก็ 5 ไร่ใส่ 6 ลูก 4 ไร่ใส่ 5 ลูกนะครับหรือ 10 ไร่ใส่ 11 ลูก ตามนี้นะครับ ก็ไล่ตามจำนวนเลยข้าวจะเยอะกว่าจำนวนไร่ 1 ลูกนะครับ คำถามต่อไป หลังจากที่เราหว่านข้าวไว้แล้วกี่วันถึงหล่อน้ำได้ หรือฉีดยาได้ ตอบให้ตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านสังเกตต้นข้าวทุกท่านก่อนว่าต้นข้าวของพวกท่านสามารถ รับน้ำ แล้วน้ำสามารถท่วมดินท่วมหญ้าแต่ไม่ท่วมข้าวได้หรือยัง ถ้าท่วมได้ดังที่ผมบอก ก็สามารถฉีดยาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้ เลยครับ ก็จบไปนะครับเกี่ยวกับการเติมน้ำ คำถามต่อไป เราจะใส่ปุ๋ย ช่วงข้าวอายุกี่วัน นะครับ ผมก็จะตอบตรงนี้เลย ถ้าเป็นข้าวอายุสั้น 15 วัน 30 วัน 45 วันนะครับ ถ้าเป็นข้าวอายุยาว 20 วัน 40 วันแล้วก็ 60 วัน นะครับ อัตราที่ผมให้ทุกท่านใส่ 15 ถึง 20 โล ในรอบที่ 1 2 3 นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ใส่ให้แนะนำให้ใส่ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ก็คือ 4600 1 ลูก ผสมกับ 15 5 20 3 ลูกนะครับผสมเข้ากันให้ได้4ลูกหว่าน10ไร่ นะครับใช้สูตรนี้ รอบที่ 1 และรอบที่2นะครับส่วนรอบที่ 3 ให้เปลี่ยนเป็น16 20 0 1 ลูกผสมกับ15 5 20 3 ลูกนะครับผสมรวมกันหว่านได้10ไร่นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู คำถามต่อไป นะครับ เมื่อหลังเราใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวได้อายุ 20 วันถึง 40 วันเนี่ย ลักษณะข้าวเป็นกาบใบเหลืองนะครับหรือเป็นเชื้อราใบขีดใบลายนะครับหรือใบจุด ที่ไม่ใช่เชื้อราน้ำหมากหรือน้ำยุบ เราใช้อะไรแก้ ต้องตอบตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยตามเวลาที่กำหนดให้แล้วก็ใส่ยาใส่ทุกอย่างตามเวลาที่กำหนดให้โรคนี้จะไม่ค่อยเกิดนะครับ โรคนี้จะเกิดได้เป็นที่พันธุกรรมของข้าว เกิดจากหมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับหรือหมดฤทธิ์ยา ให้แก้ด้วยการฉีดแมนโคเซปนะครับแต่แนะนำ ถ้า มันจะเกิดในรอบที่ 30 ถึง 40 วันก็จะเป็นช่วงที่เราจะใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 ใส่ยารอบที่ 2 พอดีนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้ ไม่แนะนำให้ฉีดมั่วนะครับ หรือถ้าฉีดยาผิดก็ให้รอ7วันนะครับถึงจะเริ่มฉีดใหม่ได้นะครับเพื่อไม่ให้ต้นข้าวโทรมยาเกินไปนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ข้าวเราทำไม ถึง จะไปใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับในช่วงเวลาไหนผมก็จะตอบเลยเราจะไปใช้ปุ๋ยเกล็ดช่วงต้นกลมนะครับ จนถึงออกรวงหรือโน้มรวงนะครับ เราจะไม่ใช้ในช่วงแรกเพราะว่าช่วงแรกเราให้กินปุ๋ยตามปกติอยู่แล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยเกล็ดในช่วงแรกจนมาถึง ช่วงต้นกลมอาจทำให้ข้าว เป็นโรคขอบใบแห้งนะครับใบกรอบ แล้วก็เป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับในระยะแรก จบไปนะครับ คำถามต่อไป ทำไมเราถึงฉีด เพี้ยไฟในช่วงที่เราฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดยาเพี้ยไฟนะครับ ในช่วงที่เราฉีดรวมกับยาฆ่าหญ้า เมื่อพวกท่านหล่อน้ำหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าได้2วันพวกท่านหล่อน้ำปั๊บเนี่ยเพี้ยไฟจะเข้ามาทำลายใบข้าวของพวกท่านทันทีนะครับ ทำให้พวกท่านต้องเสียเวลาจ้าง หรือทำการฉีดใหม่อีกรอบหนึ่งทำให้เสียเวลาในการ เสียเงินด้วยนะครับในการฉีดอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อมันสามารถรวมกับยาฆ่าหญ้าได้นะครับ แล้วในตัว ไทอะมีท็อกแซมเนี่ยหรือยาเพี้ยไฟเนี่ย ช่วยทำให้ข้าวเนี่ย มีการเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นหรือฟื้นฟูต้นข้าวที่เสียหายจากยาฆ่าหญ้าได้อีกด้วยนะครับ จบไปนะครับ คำถามต่อไป เมื่อข้าวอยู่ในระยะตากเกสรเนี่ยเราสามารถ ฉีดยาได้ไหม ผมขอตอบตรงนี้ก่อนว่าในช่วง ลักษณะตากเกสรเนี่ยตากเกสรแบบไหน ถ้าเม็ดข้าวที่ช่วงตากเกสรหุบแล้วนะครับหรือผสมเกสรเสร็จแล้วสามารถฉีดได้นะครับ แต่ถ้าเมล็ดข้าวที่ออกมายังปากอ้าอยู่นะครับคือปากของเม็ดข้าวยังอ้าอยู่ยังไม่หุบ ห้ามฉีดนะครับผมจะตอบตรงนี้ นะครับแต่ส่วนมาก จะหุบแล้วนะครับเราถึงเริ่มฉีดกัน จะแนะนำให้ฉีดในช่วงเย็นนะครับหรือเช้ามืดจะดีกว่านะครับ คำถามต่อไปนะครับ ปุ๋ยเกล็ดที่เราแนะนำให้ใช้ ในช่วงข้าวระยะต้นกลมจนถึงโน้มรวง ปุ๋ยเกล็ดที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือ 13046 หรือ 0060 นะครับในอัตรา 1 กิโลต่อ 10 ไร่นะครับ ก็จบไปนะครับ มาดูต่อ ข้าวเราเนี่ยทำไมถึงต้องใส่กรดอะมิโน นะครับ ผมก็ตอบตรงนี้ก่อน กรดอะมิโนมีความจำเป็นนะครับฉีดไปเพื่อทำให้ ข้าวมีการกระตือรือร้นในการดูดอาหารมากขึ้นนะครับ เราเข้าใจว่าข้าวเนี่ยสามารถผลิตโปรตีนนะครับผลิตกรดอะมิโนด้วยตัวของ ต้นข้าวเองได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่านาเราหรือดินเราเสื่อมสภาพไปแค่ไหนนะครับผมถึงแนะนำให้ใส่กรดอะมิโน จบไปนะครับ คำถามต่อไป ยาแมลงนะครับทุกชนิด เราจะใส่ช่วงไหนดีที่สุดนะครับผมตอบในคลิปนี้เลยนะครับหลังใส่ปุ๋ย รอบที่1 15 วัน ถึงไม่เกิน20 วันนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบที่2 30 วัน ไม่เกิน45 วันนะครับ รอบที่3 45 วัน ไม่เกิน60 วันนะครับ อันนี้คือยาแมลง พวกหนอนกอนะครับและก็หนอนม้วนใบนะครับ ก็จบไปกับคำถาม ที่ทุกคนมักจะถามมากที่สุดนะครับ ก็จบไป คำถามต่อไปนะครับ เราสามารถฉีดยาฆ่าหญ้ารอบที่2ได้ไหม ผมตอบตรงนี้เลยว่า ได้ครับแต่แนะนำให้ใช้ยาที่ไม่กระทบต่อข้าวนะครับหรือกระทบน้อย และ การฉีดไปก็ไม่ได้ทำให้หญ้าตายสนิทนะครับแค่ทำให้หญ้ามันชะงัก ทำให้ข้าวเติบโตตามปกติฉะนั้นถ้าไม่เยอะจนเกินไปก็ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับเพราะว่าจะสิ้นเปลืองทั้งเงินและอาจทำให้ข้าวอ่านได้นะครับ การใช้สารเคมีทุกชนิดที่ผมพูดมานะครับ เราสามารถ ลดการใช้ได้นะครับ ก็คำถามต่อไปนะครับ ยาแมลง ยาเชื้อรา ฮอร์โมนทุกชนิดเราไม่ฉีดได้ไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยว่า ถ้าเราไม่ฉีดนะครับ หรือว่าเราดูแลไม่ถึงบำรุงไม่ดี ผลผลิตก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ เป็นเรื่องปกติของการทำข้าวนะครับ ก็ให้เราสังเกตนะครับ ให้เราเป็นคนช่างสังเกต ช่างสงสัย ช่างถามนะครับ จะทำให้เราเก่งขึ้นเองนะครับ ในการทำนา วันนี้ก็ขอจบกับคำถามเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากับคำถามใหม่นะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ และรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ อาจจะได้ความรู้นะครับ หรือข้อคิดจากคลิปที่ผมทำมาทุกๆคลิปนะครับ หรือบางทีผมก็อาจจะพูดไม่เพราะนะครับ เพราะว่าบอกแล้วว่าผมเป็นคนตรงๆนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบและรับฟังจนจบนะครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ